ไงครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมนะครับคนเดิมและนี่ก็คือ EP 2 ซึ่ง EP 2 ไม่มีอะไรเลยซึ่ง EP 2 เราจะไม่ได้รีวิวมาให้ดูนะ ให้ท่านผู้ชมไปหาดูเอาเอง ก็คือท่านผู้ชมต้องไปหาดูอะไรเอาเองนะครับเพราะผมจะไม่บอกผมตอนนี้ผมขี้เกียจมากคือ ถ่ายแล้วมันหลุดอ่ะ ก็เข้าใจทุกคนคงไม่เข้าใจผมแหละ ถ่ายแล้วถ้ามันหลุดขึ้นมามันจะถ่ายต่อยากด้วย เพราะของผมมันเป็นแบบถ่ายแล้วหลุดตลอด เลยก็ มันก็ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่สำหรับตัวของผมเองนะ บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่ง โอเคไม่มีการรีวิวที่จะมาดูเฉยๆซึ่งเราจะบอกแค่อย่างนึงก็คือ มันจะมีอาวุธมาให้ด้วยไงแล้วก็จะมีตัวเรียกเฟรดดี้ที่อยู่ในตัวของวัวของบล็อกเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากเล่นอะไรเยอะแยะเยอะแยะเนี่ย ส่วนวิธีสอนโหลดก็ ไอ้นี่ละกันโหลด ES ไม่ใช่ EX ไม่ใช่ EF ไฟล์นะ ES ไฟล์หาทางได้ Play Store เรียกว่า ES ไฟล์เท่านั้น แล้วก็จะเจอตัวเกมเลย หลังจากนั้น ให้เรากดเข้ามา เราโหลดถ้าเราโหลดตัวของเกม Final Fantasy แล้ว ใช่ไหมถ้าเราโหลดมาแล้วเนี่ยให้เรานั้น เข้า ES ไฟล์ แล้วหลังจากนั้น ก็ให้นี่ ให้กดไปที่ตัวของ ตัวไฟล์ดาวน์โหลดของเรา กดไปในนั้นเลยมันจะมีขึ้นมาให้ กดไปเกิดขึ้นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาที่เป็นตัวช่องสี่เหลี่ยมหลายๆช่องให้กดไปที่อื่นๆหลังจากนั้นหาเลื่อนลงมาข้างล่างข้างล่างข้างล่าง หลังจากนั้นก็ถ้าเจอรูปตัวไหมครับก็ให้เรากดโหลดมาเลย มันให้เรากดติ๊กถูกหลังจากนั้นเราก็ต้อง มองเฉพาะหรือเสมอให้เรียกว่าเฉพาะเท่านั้นไม่ต้องเลือกเสมอก็ได้หลังจากนั้นเราก็เข้าตัวเกมไหมครับซึ่ง หลังจากนั้นเราต้องโหลดเราต้องตัวไฟล์2ไฟล์มานะนี่จะเป็นการสาธิตที่ดูไม่สาธิตจริงๆให้เดี๋ยวมันหลุดอีก นี่ตัวไฟล์ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Scooby-Doo ประมาณนี้ หรือถ้าใครเป็นแบบผมเนี่ยมันจะอย่างนี้ให้เรากด2ครั้ง ย้ำๆเข้าไปอีก นั้นก็กดเนี่ยเราจะบอกให้แล้วที่หลังจากนั้นก็กดติ๊กถูกเลยตรงนี้นี่ วิธีการโหลดหลังจากนั้นก็เลือกเป็นนี่ยังไงก็ได้ นั้นก็แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมมันจะ normal ไปก่อน จะมีอาการหลุดแหลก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 มากตอนนี้แหลกมากเลย นั้นเราก็กดไปที่ตรงนี้ นี่ แป๊บนึงนะโอ้โห แหลกไม่ได้เลยนะเนี่ยเกมนี้ แหลกมากผม แล้วเราก็กดนี่ อันนี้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  อันนี้โอเคแป๊บนึง อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้เห็นไหมกดปิด กดอันนี้ โอ้โห นี่แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ แค่นี้แหละเราจะก็กดเพย์เลย จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน ลาก่อน